นี่เป็นคู่ที่สี่นะครับพิกัดหกสิบหกกิโลกรัมครับ ก้องสยามเสถียรมวยไทยวันนี้จะพบกับนักมวยจากประเทศญี่ปุ่นไคเซซาโตะ
เกิดคำถามอีกแล้วนะครับว่าการ เดินมวยของเขานี่ก็มีความมั่นใจเลยนะครับ เอาละครับโดนขาไปก่อน วงใน
มาดูจากเพื่อนร่วมค่ายครับไอธนากะ
ต
เป็น้ตัวอย่าง
นๆนี่ครับของนักมวยจากญี่ปุ่นครับโอ้ยตอนนี้นี่โดนแข้งอีกแล้วครับโดนหมัดด้วย
แต่ขยับหลอกครับ โอ้แข้งขวาดีดมา
โอ้โหเอาครับ
แอบวิ่งเข้าหาเลยครับ
นากะเมื่อคู่ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับโดนศอกครับ จังหวะเข้ามาครับ
พยายามครับด้วยแข้งขวาแล้วครับโดนเต็มๆลำตัวครับผ่านยก
แข้งของก้องสยามครับเริ่มขยันออกมากขึ้นแล้วครับตอนนี้โอ้โหเนี่ยทวีความดุเดือดมากขึ้นครับ โอ้ครับ
โอ้โหแต่นี่ครับสีแดงนะครับวันนี้น่าจะนอนตะแคงซ้ายไม่ได้เลยครับไคเซซาโตะครับตอนนี้อาจจะยังไม่รู้สึก
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเนี่ย
แกก็เตะอัดเข้าไป
เรายังไม่เห็นพลังหมัดนะถ้าโดนเต็มๆเนี่ยก้องสยามจะอยู่ได้ไหมครับโอ้ยแม่ศอก
แต่มวยญี่ปุ่นนี่ถือว่าเขามีความตั้งใจจริงๆครับโอ้โหแต่ว่า กว่าจะถึงตัวนี้ต้องฝ่าดงแข้งขวาของก้องสยามนะครับ
นักมวยจากแดนอาทิตย์อุทัยเดินครับโอ้ยโดนแข้งแล้วครับแม่แต่ว่ายังมีหมัดครับมีวูบวาบเหมือนกันครับเอาครับซ้ายบ้างครับ
แหมจากขวาเป็นซ้ายเลยนะครับตอนนี้ครับก้องสยามครับก็ต้องบอกว่าเตะจนเหนื่อยเลยครับ โอ้โหเข้าไปรับแข้งซ้ายครับช้าลงไปเลยนะครับตอนนี้เป็นฝ่ายรับอาวุธของก้องสยาม เรียกว่าดูครับเนื้อตัวแดงเถือกไปหมด แต่ยังไม่หมดความพยายามครับแม่งัดศอกเข้าไป
อยู่ครับ โอ้ยดูครับโดนแข้งอีกแล้วครับแม่ โอ้จังหวะเตะครับเอาครับเรียกก็เตะครับก้องสยามเตะอีกครับเอาครับมีอาการหรือเปล่าครับมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายเขาได้เนี่ยแต่ว่าเวลาโดนเนี่ยนะครับแม่ทีเดียวเนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับเอาตอนนี้ไคเซซาโตะครับเดินเร็วอีกแล้วครับต่อยลำตัวขึ้นบนโอ้โหครับ แต่สิ่งสำคัญเลยเขาไม่หยุดนะครับเขาเดินตลอดครับ
แม่ตอนต้นยกนี้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับไคเซซาโตะแต่ว่ามาหยุดนะครับเจอแข้งของก้องสยามเข้าไปครับ หาหลอกหลอกได้ไหมโอ้โหแข้งขวาครับ
ยังไม่หยุดนะครับไคเซซาโตะ ขอหมัดเดียวครับขอที่เดียวครับนี่ครับมาแล้วครับหมัดแม่แต่ว่าไปหมุนครับ
ซาโตะครับไม่มียอมแพ้เลยครับ โอ้โห
เอาครับเอาแล้วครับแม่เป็นจังหวะอีกแล้วครับ
โอ้โห
โดนหมัดคืนครับ
หมดหรือเปล่าครับก้องสยามครับดูเหมือนว่าจะเหนื่อยไปครับหมดหรือเปล่าครับแม่ทั้งหมดนี่โดนขย้ำแน่ครับอันนี้ เกือบเกือบเก้านาทีนะครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาตลอดครับไคเซซาโตะ แม่เตะจนไม่รู้จะเตะยังไงแล้วครับก้องสยามโอ้โหเอาเอาโอ้ขยับเข้ามานี่น่ากลัวครับไคเซซาโตะ
อ่อนลงไปแต่ว่าก็กลับมามีแรงฮึดอีกแล้วครับมาครับหมัดขวาครับ
โอ้ย
โอ้นี่ครับ แม่ได้ดูกันดูเดือดทุกวินาทีจริงๆครับรายการช่องแปดมวยไทยซูเปอร์แชมป์ครับมาแล้วครับตอนนี้ก้องสยามครับ
โอ้ย
มีอาการหมดครับมีอาการหมดครับโดนครับแข้งโอ้เอาแล้วครับโอ้นี่ครับระฆังดังก่อนครับ
And gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we have a winner. Please give it up for the Red Corner, Thailand. ก้องสยามเสถียรมวยไทยครับเป็นผู้ชนะของคู่นี้ครับ